สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ แม่ ក្តៅរងាវិញ ឃើញដាក់សូឡាសេល ទៅទួមផង
ដេកលក់ទុកទឿន
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
យូតបអសយំទីហេអីទេតេមកដល់តេហើយយូរខ្លះហើយមុនមកទៅភ្លីងបានអត់មក
តែ
ភ្លីងបានអត់មក
นะ วันนี้เป็นวันที่อากาศเย็นยามเช้าอีกวันหนึ่งพี่น้อง เมื่อวาน 20 องศา วันนี้ 21 องศา ร้อนกลางวัน <laughs> ระอุ เมื่อวานตอนเช้านี่ก็หนาว <laughs> เมฆหมอกปกคลุม พอตอนกลางวันเมฆสลายหายหมด แดดร้อนระอุเลยพี่น้องบ้านเรา ว่าจะ สามฤดูก็ไม่ใช่ ที่อื่นฝนตกกันหนักนะฮะ แต่ว่าเราไม่มีฝน ฝนก็ทำให้ดูร่างกายเสียงแหบแห้ง ก็อากาศเปลี่ยนแปลง สภาพร่างกายรับไม่ได้ พี่น้องก็เป็นไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา สำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้ พี่น้องได้ดูได้ชมมาร่วมโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ